มาพบพ่อกันอีกแล้วกับช่องสาวอ้วนชาแนลหรือว่าสาวเล่านั่นเองเนาะเมื่อนี้น้องอ้วนกับบริาพาทไปใส่ลายน้องอ้วนสุภาพมาอย่งยงางเยาว์ละ หลากหลายเลยเนาะทุกคนแล้วก็มี่งแต่เขาบอกมัแต่รันแซ่บๆเลยเนาะซึ่งน้องอ้วนก็หิวคือกันเนาะทุกคนมื้อน,นี้น้องอ้วนก็สิถือโอกาสพาทุกคนย่างเบิ่งวิวหรือว่าบรรยากาศของเยาวราชถนนคน,นดเดียวอ่ะคนมาย่างหลายลายเนาะทุกคนบ่ว่าอะไรยี่หานี้เฮาไปหาเบิง่งซะมีหย,ยังอยากกินที่ว่าแซ่บๆเนาะทุกคนปักเบิ่งนํากันกับน้องอ้วนเลยบรรยากาศสดๆไปพร้อมๆกันเลยเนาะ กับสิพันยางไปเรื่อยๆเนาะทุกคนอันนี้ก็ซึ่งเป็นบรรยากาศของเยาวราชเลยเนาะที่ว่าคนกับคนขับบริวารคนข้างเลยเนาะคนมานั่งโคตรหลายคนมายางหลายเนาะทุกคนคนมาหาซื้อของกินด้วยยางหลายขนาดเลยเนาะนี่น้องอ้วนสิพันยางไปเรื่อยๆเนาะน้องอ้วนกับนิวขอนำเนาะสิหาซื้อยองกินนำเนาะน้องอ้วนอยากกินของหวานดะโอเคไปไป น้กเวไปซื้ออันนี้กินเนอน้ำแข็งใส่รวมเม็ดกะเอ่อน้ำแข็งใส่รวมเม็ดค่ะเอ่อคือตอนนี้น้องวากับเสื้ออันนี้เนาะน้กเวาเซื้ออันนี้น้ำแข็งใส่รวมเม็ดเนาะน้กเวาเสื้ออันนี้ไปกินเนาะน้อเวาหิวเนาะบ่วยอู้ปิดตาเสียเนาะเมืองทุกคนว้าว ได้มาแล้วสี่สิบบาทเราบอกว่ามีถุงใส่เนาะกต่ไได้ปะว่ามีถุงใส่เลยปะนกหว่านเริ่มไปว่ะนกหวังซื้ออันนี้มากินตาวานกหวังไปที่ซื้อขาสังกล่องมานกหวังกินยังไงวะอุ้ยบรรยากาศคือค่าขนาดเนาะ พอพออ่อี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นบรรยากาศของเยาวราชเลยเนี่ยบรรยากาศสวยๆของเยาวราชเด็น้องคนก็ไลายหลเนาะน้องอ้วนกะ,นนกะเป็นเทือดแรกหรือว่าครั้งแรกที่เคยมาอย่างเยาวราชเนาะน้องอ้วนกอยู่ไปเร่กไก่เลยทุกคนอยู่ไปเร่ไก่เยาวราชตอนน้องอ้วนกะโบเคยมาอย่างยเยี่เขียนเนาะอย่างวันอ๋อเป็นร้านอะน้องอ้นวนอยากกินโอ้โอ มีขายปลาหมึอกว่ะแต่ว่าขี้คันขาวะ่ะอยากกินแล้ว่าขี้คันขาืมของกินหลากหลายดีเนาะทุกคนเออนกวันกาสิพานยางไปข้างหนา้าเรื่อยๆเนาะเรื่อยๆเห็นเนีงที่อยากกินกาสิซื้อซื้อซื่อซื่อหรือแต่ยิวกาไปกินน้ำนาอบรรยากาศสด,สดๆร้อนๆจากเยาวราชลยเนะาะงทุกคนพี่น้องเออ หล่แล้วคองกินบอกเล่้ว่าสุดยอดเลยเนยาะาทุกคนปลาหมึกคนต่อคิวร้านนี้แม่คนต่อคิวขายปลาหมึกแมว้าวชมเลฟพีนอ ขอทานไปดันอะร้านนี้รลายขนาดเบืองเบืองบรรยากาศคนคนล้ายหลายอุ้ยถ้าผู้ใดอยากกินของเแซ่บอร่อยอร่อยรือว่าแบบแซ่บหลดเด็ดเนาะทุกคนอย่าลืมเยวาวราช คน้นลายเนาะน,น้องว้นกับน้องวนกับกำลังหาล้านที่คิดว่าจะพร้องอยากขินดนาะคน้นลายเนาะอยากกินทุเรียนแต่ว่าบ่มีเงินว่ะขอบครั มันากิน่ของหวานทุกครันงมันมากินขนาดไปไดค่ะแล้สรงเสียพอไเตรีมตอบบรแก้วหวาจา้าจวนองอ้นคงซื้อของหวานไป าพาปุเรย์อยากกินของแซ่บๆอร่อยอร่อยนัทุกคนแน่นอนมาเยาวราชโบผิดหลังแน่นอนทุกคนได้กินของแซ่บครบรสทุกจางได้กินทุกจางพี่อยากกินดนะ้วยเนาะทุกคนมาเยาวราชก็ให้ก็สิร์ฟกินโคบิดอ ชื่อมันเหรจับต้องสี่สิบบาทละเราว่าจับไปจ้เหาหมุงไปทิบก่อนเมุงสิไปทิบลทุกคนเราขามไปส่งมดเลยไปเลย ใครเป็นไฟเนาะทุกคนค้อ,องกินมันหลายเนาะคนกันลายค้องกินก็นล,ล้อนไ,ไห,นหลอาหารที่ลไหมคะบอกว่าอาหารทะเลมั้ยคะใจจริงก็อยากกินอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเงินมโมโหตอแรกคิดว่า โอ้คนมาถ่ายให้เนาะมาเห็นวิวรวบรรยากาศแล้วสเปรหาย,ยังกินอีกทุกคนยังบอกอิก่มยังหิวอยู่ติ่ตามน้องวุวนมาเนาะโอ้ยอยากกินทุเรียนตะว่าแพงขนาดเ<อ>มื่อกี้น้นองวุ้นยังผ่านทุเรียนอยากกินตะว่มันแพงทุกคนแล้วน้องวุ้นสเปรหาย,ยังกินเนาะยังหิวอยู่ เขาตามโซ่ตามซอยตรงเนาะทุกคนอันเราเป็นอย่างดอกคันกินริมถนนน่ะมันแพง <c oughs> มีเงินกินอย่างก็มาตะซอยว้าวว้าวลันนีย้ยังไงมาหมูฉลามน้ำแดงมีเงินสื่อกันเนาะว้าวพี่หูยิงหรอ นะหิวข้าวเนาะทุกคนชุบลอดลต่ว่าเบอร์เบิร์นคนทุกคนในบอเบิร์คนพี่น่งกิ่นลายลายโคตรลายโคเลยเนี่ยร้านนี้ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งเนาะที่คนหลายขนาด,ดนี้เนาะตอ่อคิวต่อโตโตเลยกับโต้กุ้ยตอนนี้ใบแจ้งน้องวันกับมาแล้าาวน้องวันแกกินเบิร์ดแลบเบิร์ดแบถือเป็นที่เฮียบ อิ่กันทีเฮีมพอยด์เดียวแต่ว่าสำหรับวันนี่น้องว่านก็ขอจบคลิปไว้ตรงนี้แล้วเนาะทุกคนสำหรับวันนี้น้องว่านก็ขอจบคลิปไว้เนีอก่อนเนาะทุกท่านน้องว่านก็อยากฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามซับสไคร้ช่องสาวน้องชาแนลเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องว่านเฮ็ดคลิปต่อไปนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้น้องว่านก็ขอกล่าวคำ่าบายบาย